สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูปูก็มีแรงบันดาลใจนะคะ จะมาร่างภาพแล้วก็ลงสีน้ำให้ชมกันนะคะ ไปอ่านหนังสือนิตยสารแล้วเจอคำหนึ่งว่ามาดมาดามนะคะ มาดมาดามก็คือคำว่ามาดก็คือเอ่อความดูเท่ดูอะไรมีลักษณะที่ดูเท่อะไรแบบนี้นะคะ เหมือนมาดคุณนายอะไรนะคะ แบบนี้นะคะ ครูปูก็เลยจะนำภาพนี้นะคะมาร่างภาพแล้วก็ระบายสีน้ำนะคะ เป็นมาดมาดามนะคะ มาดามภาษาฝรั่งเศสก็แปลว่าผู้หญิงที่แต่งงานแล้วนะคะ ส่วนมัดมัวเซลแปลว่าผู้หญิงที่ยังเป็นโสดนะคะ เอาละค่ะ เราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับศัพท์ภาษาฝรั่งเศสไปด้วยนะคะ วันนี้ครูปูก็จะมาร่างภาพก่อนนะคะในคลิปนี้นะคะสำหรับในคลิปนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาระบายสีน้ำกันในคลิปหน้านะคะ เอาละค่ะ เราจะเริ่มวาดยังไงโดยไม่มีโครงร่างนะคะ ครูปูจะเริ่มต้นตรงกลางแว่นก่อนนะคะ ตรงกลางแว่นตานะคะ จับจุดกึ่งกลางนะคะ ช่วงแว่นตานะคะ จากนั้นนะคะ เราค่อยวาดช่วงแว่นนะคะ ช่วงแว่น สังเกตนะคะ ความกว้าง ความรูปทรงด้วยนะคะ นี่นะคะ วิธีการร่างภาพในสไตล์ที่ครูปูนำมาแบ่งปัน โดยที่เราไม่ต้องใช้โครงร่างก่อนเลยนะคะ ให้เราใช้การลากเส้นนะคะ ให้ครูปูก็อยากจะแบ่งปันทักษะการลากเส้นอย่างมั่นใจนะคะ สันมือของเราจะต้องลื่นไหลอยู่ตลอดเวลานะคะ สันมือของเรานะคะ ถ้ามีเหงื่อนะคะ เราก็จะลากเส้นได้สะดุดนะคะ ดังนั้นสันมือของเรานะคะ พยายามให้ลื่นอยู่ตลอดเวลานะคะ เพื่อที่จะลากเส้นได้ลื่นไหลเลยนะคะ นี่เดี๋ยวครูปูลงช่วงตำแหน่งนะคะ แสงเงาของแว่นนะคะ จากนั้นถ้าช่วงนี้นะคะ เราก็สังเกตนะคะ รูปทรงของแว่นนะคะ ว่าเริ่มจากแว่นตาก่อน การที่เรา เริ่มจากโฟกัสนะคะ จากแว่นตานะคะ เราก็สามารถที่จะ ไล่ ส่วนอื่นไปได้ ง่ายขึ้นนะคะ นี้เป็นการ มาสาธิตนะคะ วิธีการร่างภาพนะคะ ครูปูก็ใช้ดินสอกด เอช บี นะคะ เจ้าประจำเลยนะคะ เป็น ดินสอที่ถนัดในการร่างภาพเพื่อวาดสีน้ำนะคะ ครูปูก็จะใช้ ด้ามนี้บ่อยนะคะ เป็นของ Pentel นะคะ เอ่อ เรื่อง เรื่องดินสอนะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ เราจะถนัด เลือกแบบไหนนะคะ ตามที่เรา ชอบเลยนะคะ ต่อไปก็เป็นการร่างจมูกนะคะ มาดมาดามนะคะ เรามา วาดกันนะคะ พอดีครูเจอคำในหนังสือไงคะ ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจ มาดมาดามก็แต่งตัวกันแบบนี้นะคะ มีผ้าโพกหัว มีแว่นตากันแดดนะคะ สไตล์คุณนายก็เป็นได้นะคะ ใช่ไหมคะ คุณหญิงคุณนายนะคะ อ่าละค่ะ เราก็ ร่างภาพนะคะ วันนี้มาแบบคลิปสั้นๆนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นลายเส้นนะคะ แบบ ไม่มีโครงร่างนะคะ ครูก็วาดไป หลาย คลิปแล้วนะคะ ทำคลิปหลายคลิปมากมายเลยนะคะ ใครที่ลองอยากฝึกลากเส้นดูก็ลองย้อนกลับไปดูคลิป แรกๆเลยนะคะ อ่า เราก็จะได้ ภาพช่วงจมูกนะคะ ของ นางแบบนะคะ ซึ่งแต่งตัวในสไตล์มาดมาดามนะคะ วันนี้ก็มาเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการ ร่างภาพนะคะ ใบหน้าสวมแว่นตาและ โพกผ้านะคะ คลุม ผมนะคะ ต่อไปเราก็มากะระยะนะคะ ช่วงปากนะคะ ทุกส่วนนะคะ เราก็ต้อง ดู กะระยะนะคะ กะระยะแต่ละส่วนด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่า รากเพลินนะคะ เราต้องสังเกตรายละเอียดและกะระยะนะคะ สัดส่วนนะคะ ให้ ลงตัวด้วยนะคะ ต่อไปก็ คราวนี้นะคะ เราก็จะลาก ช่วงนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะ ขออภัยนะคะ มีเสียงรถ เราก็ลากมา นี่นะคะ ช่วงคอนะคะ เดี๋ยวเรามาระบายสีน้ำกันนะคะ ในคลิปหน้านะคะ คลิปถัดไปนะคะ อันนี้ครูปูร่างร่างภาพไว้ก่อนนะคะ ทำคลิปแบบสั้นๆนะคะ ทุกคนก็จะได้ใช้เวลาในการรับชม ไม่นานนักนะคะ ต่อไปก็ ครูปูร่างออกมาเหมือนกับนักกีฬาว่ายน้ำหรือเปล่า <laughs> รู้สึกว่าเหมือน อ้าว มาดมาดามกลายเป็นนักกีฬาว่ายน้ำไปเฉยเลยนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามา อ่า แก้ไขได้นะคะ เอ๊ะ ทำไมออกมาเป็นนักกีฬาว่ายน้ำนะคะ ผิด ผิดส่วนตรงไหนนะคะ ค่ะ